เข้าร่วมทุกท่านนะคะ สวัสดีนักต่อสู้ทุกๆคนนะคะ มัน10 ปีแล้วนะคะ วันแรกที่ทำรัฐประหารกับวันนี้ มันมีความเปลี่ยนแปลง แต่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีขึ้นเลยนะคะ ใช่มันเร็วลงนะคะ เราจะเห็นว่า วันนี้เนี่ยมันยังมีคนที่อยู่ในเรือนจำ นะคะ ยังมีคนที่ตายสูญหายหาไม่เจอที่สำคัญปัญหาของผู้ใช้แรงงานตั้งแต่วันที่เกิดรัฐประหารขึ้นมาเนี่ย ตั้งแต่วันแรกๆเลยสัปดาห์แรกๆเลยนะมีคนงานนะคะจากที่นวนครเนี่ย โรงงาน ปิดตัวลงนะคะใช้ช่วงเวลานั้นเนี่ย ปิดตัวลงก็ทำให้คนงานจำนวนหลายร้อยคนเนี่ยตกงานในทันทีนะคะ กว่าจะต่อสู้ให้ได้ เกี่ยวกับเรื่องค่าชดเชยค่าจ้างที่ค้างจ่ายเนี่ยใช้เวลายาวมากก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ มีลูกจ้างตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูปอยู่ที่คลองสี่ลำลูกกานะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราได้ มาขึ้นพูด ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ในเวทีที่เรียกร้องประชาธิปไตยว่าคนงานในย่านรังสิตเจออะไรบ้างหรือว่าคนงานในพื้นที่อื่นเจออะไรบ้างปรากฏว่า โดนคดีนะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยผู้นำแรงงานหลายคนนะคะก็มีการถูกเรียกเข้าพบที่กองทัพบก ส่วนตัวดิฉันเองไม่ได้ถูกเรียกเข้าพบที่กองทัพบกแต่ก็ถูกเรียกให้ไปพบที่ ศาลากลางนะคะแล้วก็ ทุกครั้ง ที่มีการพูดคุยถึงเรื่องปัญหาแรงงาน ปกติเนี่ยก็จะมีพวกผู้นำสหภาพแรงงานหรือว่ามีพวก นักสหภาพแรงงานมีคนงานใช่ไหมฮะทั่วไปนั่งคุยกันกับ หัวหน้าสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานแต่ปรากฏว่าแทบจะทุกๆจังหวัดนะคะทุกๆจังหวัด จะมีทหารเข้ามานั่งประกบอยู่ด้วยตำรวจเข้าประกบอยู่ด้วย ในขณะที่ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือเป็นตำรวจ ไม่เคยรู้เรื่องกฎหมายแรงงานเลย พอเราสอบถามว่าคุณรู้เรื่องกฎหมายแรงงานไหมบอกไม่รู้ไม่รู้แต่เสือกมานั่ง เสือกมาใช้อำนาจ ในพื้นที่ที่ไม่ควรใช้นี่คือความระยำ นะคะสิ่งเหล่านี้นะคะ อันนี้คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่บอกที่ดูเหมือนเล็กๆน้อยๆสำหรับชนชั้นปกครองแต่สำหรับพวกเรามันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าเงินแต่ละบาทที่เราจะได้กินได้ใช้ มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้กินแค่คนเดียวนะคะมีคนที่ร่วมกินกับพวกเราทั้งครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือลูกนะคะ แต่ปัญหาเหล่านี้มันกลับถูกดองเวลาไปนั่งคุยปัญหาแรงงานไอ้พวกกอรมนที่ประจำอยู่ในพื้นที่มันก็จะบอกว่า อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดรอเลือกตั้งก่อน1 ปีก็ได้เลือกตั้ง1 ปีผ่านไปก็2 ปี2 ปีก็3 ปีผ่านไปเรื่อยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ หลังจากนั้นพอเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าค่าจ้างไม่ขึ้น นอกเหนือจากค่าจ้างไม่ขึ้นค่าจ้างที่มันเคยขึ้นทั่วเท่ากันทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัตตานีและกำแพงเพชรกรุงเทพ มันเท่ากันเราซื้อสบู่เท่ากันซื้อผ้าอนามัยเท่ากันซื้อของกินข้าวของราคาเท่ากัน พอคสช.มา ความเท่ากันตรงนั้นเรื่องค่าจ้างหายเลย หายยันปัจจุบัน ที่บอกว่าเป็นพรรคเพื่อไทย เราไม่ได้ว่าพรรคเพื่อไทยแต่ ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยมีเงาศักดินาอยู่ข้างหลังนะคะปัจจุบันนี้ อันนี้คือสิ่งที่ มันกลายเป็น ความตามติดตัวอันนี้คือถึงพรรคแต่มันส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้ใช้แรงงานนะคะ การขึ้นศาลอะไรต่ออะไรก็ถูกเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยอำนาจ ที่เราคิดว่าเราเคยมีนะคะขบวนการแรงงานเคยมีอำนาจการต่อรองปรากฏว่าถูกกำหนด ทำให้กลัวจนคนงานไม่กล้าที่จะลุกขึ้นสู้10 ปีเราทนกับความกลัวเหล่านั้นมาโดยตลอดนะคะ ดังนั้น วันนี้เองเนี่ย เราคิดว่าเราคงจะต้องที่จะต้องมาพูดถึงปัญหาหลายๆอย่างที่คนงานได้เจอนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ย เราจะเห็นว่านะคะถ้าเกิดก่อนหน้านี้เราจะได้เห็นว่าเอ๊ะบอร์ดประกันสังคมเนี่ย ที่มันควรจะมาจากการเลือกตั้งถูกไหมคะ มันควรได้มาจากการเลือกตั้งนานแล้ว มันไม่ใช่เพิ่งมาวันนี้ก็บอร์ดก็มายืนอยู่ด้วย บอร์ดก่อนหน้าเราก็ยอมรับเขาอยู่นะคะเขาก็มาแบบถูกต้องนะคะแม้ว่าเพราะว่าตอนนั้นกฎหมายยังไม่ทันจะเปลี่ยนแต่กำลังจะเปลี่ยนถ่ายเพื่อมามีการเลือกตั้งคสช.กลับใช้ อำนาจใช้มาตรา 44 ปลดบอร์ดประกันสังคมชุดเก่าออกเอาชุดใหม่ใส่เข้าไปกินเงินกันสบายเลยทีนี้ ใช่ไหมคะ เอาไปลงทุนต่างๆมากมายที่ไม่สามารถโชว์ได้เลย ไม่สามารถตรวจสอบได้เลย ปัจจุบันบอร์ดประกันสังคมชุดใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งกำลังจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงแต่ มันก็ยังมีปัญหาว่า นะคะ ข้าราชการ กับอำนาจ ที่มันอยู่หลังข้าราชการนะคะ มันยังพยายามฝังอำนาจไม่ให้บอร์ดของเราเนี่ยเข้าไปตรวจสอบการเงินของเราที่เราจ่ายกันทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเข้าไปนะคะอันนี้มันยังคงเป็นปัญหาอยู่และคิดว่า เราในอนาคตคงจะต้องคิดกันว่าเราจะมีการฟ้องร้องกันได้อย่างไรนะคะกับเงินที่เราคิดว่ามันหายไปแล้วก็ไม่มีการแสดงรายรับรายจ่ายที่ให้ทุกคนเห็นทุกบาททุกสตางค์ นอกจาก ค่าจ้างที่ไม่ขึ้น พวกเราทุกคนคงจะได้เห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นแค่ลูกจ้างไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นประชาชนคนทั่วไปโดยเฉพาะคนยากคนจนเราคงจะได้เห็นว่ายุคคสช.เป็นยุคที่ข้าวของแพงมากที่สุด สิทธิแรงงานแทบไม่ได้กล่าวถึง นะคะสิทธิแรงงานแทบไม่ได้กล่าวถึงเลย เอาแต่พรรคพวกของตัวเองเข้าไปพูดแล้วก็เหยียบซ้ำ ของสิทธิแรงงานไม่ว่าใครจะขึ้นพูดเวทีแรงงานที่ไหนหรือว่าเวทีประชาธิปไตยที่ไหนที่พูดเกี่ยวกับเรื่องแรงงาน โดนคดีหมดนะคะอันนี้คือสิ่งที่พยายามกดทับกันเข้าไว้ เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2563 เมื่อปลายปี 62 ทิศทางเรื่องโควิดเนี่ยกำลังมา พอปี 2563 วันที่ 26 กุมภาพันธ์ กลุ่มสหภาพแรงงานย่านรังสิตและใกล้เคียงได้ไปยื่นหนังสือต่อ หัวหน้าสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ว่าเอ๊ะ ดูทิศทางแล้วเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาเรื่องโรคติดต่อ คนงานที่ทำงานอยู่ด้วยกันในโรงงานเนี่ยเราอยู่ใกล้ชิดกันจะทำยังไงจะมีมาตรการยังไงที่จะปกป้อง ดูแลกันนะคะ ปรากฏว่า เท่าที่ไปเจอราชการก็หัวเราะเยาะเรา หาว่ากล่าวหาว่าพวกเราเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีการศึกษา เพราะรัฐมนตรีบอกว่ามันคือไข้หวัดธรรมดานั่นคืออนุทินหรือว่าเสี่ยหนูนะคะที่หลายคนอาจจะพูดถึงกันในชื่อเล่นแบบนี้นะคะ ก็คือไข้หวัดธรรมดาแต่ปรากฏว่าเป็นไงคะคนตายไปจากโควิดกี่คน สิ่งหนึ่งที่เราเจอมันกลายเป็นว่า คนงานหลายคนต้องนอนตายกันอยู่ที่บ้านเจ็บป่วยกันอยู่ที่บ้านนะคะไม่มีมาตรการใดๆ ยันปัจจุบันสุขภาพของพวกเราเองก็ยังแย่จนปัจจุบันนะคะ ประธานสหภาพแรงงานอดีตประธานสหภาพแรงงานซึ่งปัจจุบันเป็นบอร์ดประกันสังคมด้วย นะคะก็ มีปัญหาว่าช่วงที่โควิดเขาไม่สามารถเข้าถึงสิทธิการรักษาใดๆอันนี้สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาจนเกือบที่จะตายนะกว่าจะได้สมุนไพรไปรักษาตัวเอง อันนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในนวนครมีคนงานติดโควิด ท้อง คนงานท้องนะคะติดโควิด ตายนะคะ ลูกรอดแม่ตาย คนงานในคลองตายท้องกลม อันนี้คือสิ่งที่มันเลวร้ายที่เกิดขึ้นจากรัฐบาลเผด็จการที่ไม่สามารถบริหารจัดการอะไรได้เลยนะคะ ออกมาพูดแต่ละทีก็บอกนะจ๊ะนะจ๊ะไม่รู้ไม่รู้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะต้องเผชิญมาและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราเผชิญก็คือว่า เรื่องรัฐธรรมนูญ เรื่องรัฐธรรมนูญปี 2560 เราเองมีปัญหาว่า เราไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงได้อย่างเต็มที่ในการแก้ไขหรือว่าเข้าไป ร่วมร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็ลงประชามติเพราะว่าการลงประชามติมันคือการปิดกั้นเราจะเห็นได้เลยว่าไม่ว่าจะไผ่ดาวดินหรือเพื่อนนั้นถูกจับกุมหรือว่าคนอื่นที่จะพูดถึงเรื่องการลงประชามติ พูดไม่ได้ นะคะอันนี้คือสิ่งที่ มันกลายเป็นปัญหาหลังจากที่ มีการลงประชามติไปแล้วแบบกลวงๆนะคะก็ยังถูกดึงไปแก้อีก นะคะยังถูกดึงไปแก้อีกแล้วก็ไม่ถูกลงประชามติโดยประชาชน ดังนั้นไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่กำลังใช้อยู่มันไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนแต่มันมาจากคนชั้นสูง แล้วก็ร่างเพื่อตัวเอง นะคะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ไม่เคยพูดถึง เรื่องค่าจ้างแรงงาน ไม่เคยพูดถึงเรื่องค่าจ้างที่เป็นธรรม หรือไม่เคยพูดถึงว่าชีวิตของคนงานสิทธิเสรีภาพสิทธิเสรีภาพของประชาชนนั้นจะเป็นอย่างไรปัจจุบันเราออกมาพูดก็ยังติดคุกอยู่ถ้าคุณไม่ไปขอพรบชุมนุม ไม่แจ้งพรบชุมนุมไม่ใช่ขอนะคะไม่แจ้งพรบชุมนุมเราก็อาจจะโดนเรื่อง กฎหมายพรบชุมนุมอีกเหมือนเดิมดังนั้นสิ่งเหล่านี้ยังกลายเป็นปัญหานะคะหรือว่าในส่วนของผู้ใช้แรงงานเราเรียกร้องกันมานานเรื่องการรวมตัวสิทธิการรวมตัวนะคะสิทธิเสรีภาพเรื่องการรวมตัวหรือว่าการเจรจาต่อรองแต่ปรากฏว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ไม่เคยพูดถึงสิ่งเหล่านี้มันจึงมีปัญหาว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำอย่างไรปัจจุบัน นอกจากสสมันก็ยังมีสวถูกไหมคะ แต่ปรากฏว่า เป็นไงคะสว บอกว่าเป็นสวที่มาจากสาขาอาชีพ คนที่จะลงสมัครสวสามารถพูดกับคนอื่นได้ไหมหาเสียงกับคนอื่นได้ไหมยังไม่แน่ใจเลยนะว่าถ้าเกิดพูดออกไปมันจะมีความผิดหรือไม่อันนี้คือสิ่งที่กลายเป็นปัญหาและที่สำคัญก็คือว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นะเอ๊ะมันเป็นยังไงทำไมมันสวมันถึงไม่สามารถที่จะ ทุกคนเนี่ยไปเลือกตั้งได้เหมือนอย่างดิฉันเองเนี่ยเป็นคนงาน ถ้าจะลงสวคนงานไม่สามารถไปเลือก คนของตัวเองได้ มันกลับกลายเป็นว่าใครจะเลือกสวในสาขาของตัวเองในกลุ่มอาชีพของตัวเองคุณต้องไปสมัครสวจ่ายเงิน 2,500 บาทไอ้บ้า คนงานที่ไหนจะมีเงินไปจ่าย ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะจ่าย ก็ต้องเป็นหนี้ 2,500 ชีวิตต้องไปเป็นหนี้อีกแล้ว โรงเรียนเพิ่งจะเปิดเทอม เพิ่งกู้หนี้ยืมสินไปจ่ายค่าเทอมลูกแต่ปรากฏว่าต้องไปกู้หนี้ยืมสินกันมาเพื่อที่จะมาจ่าย 2,500 เพื่อมีสิทธิ์ไปเลือกสวลองคิดดู นะคะดังนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มันไม่ได้เอื้อให้กับคนยากคนจน ได้ใช้ หรือว่า จะทำให้คนยากคนจนลืมตาอ้าปากได้ดังนั้นพี่น้องที่รักนะคะ วันนี้ วันที่ 22 แล้วนะมันครบรอบ 10 ปี มัน 10 ปีแห่งความเลวร้ายที่คสช.เนี่ยทำมา รัฐธรรมนูญฉบับนี้มาจากรัฐบาลที่มันสืบทอดอำนาจนะคะมาจากคสช.แล้วก็ รัฐบาลสืบทอดอำนาจ ใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มาดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปสมัครกันเยอะๆนะคะให้เข้าไปสมัครกันเยอะๆเพราะเงื่อนไขเขาไม่ต้องการให้พวกเราคนยากคนจนอย่างพวกเราเนี่ยไปสมัคร นะคะมันจะได้ไม่มีสิทธิ์ ดังนั้นถ้าเกิดเรายิ่งไปสมัครเยอะเท่าไหร่เราก็จะไปทำลายอำนาจที่เขาพยายามแฝงอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ขอความร่วมมือจากทุกคนทุกคนยังมีสิทธิ์ที่จะเดินไปข้างหน้าได้นะสามารถไปเอาสมัครได้ใบสมัครได้นะคะเราจะหมดเขตวันที่ 24 นี้แล้ววันพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายที่จะไปเอาใบสมัครดังนั้นนะคะเรา ในส่วนของผู้ใช้แรงงานเนี่ยเราพยายามที่จะรณรงค์นะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการเมืองทุกภาคส่วนนะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง การเมืองให้เป็นการเมืองที่กินได้รัฐธรรมนูญก็เป็นรัฐธรรมนูญที่กินได้สิ่งเหล่านี้เราคาดหวังเหลือเกินว่าในอนาคตเราจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ต้องขอให้เรามีสิทธิในการรวมตัวนะคะสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าปัญหามันมีมาโดยตลอดก็คือคสช.มันยังฝังรากลึก มันลึกไปถึงชั้นไหนเราไม่รู้ดังนั้นอยากจะให้ทุกคนเข้ามาร่วมมารวมตัวกันนะคะไม่ว่าจะในระบบที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงได้ตามกฎหมายหรือว่าวันหนึ่งเราจะต้องลงถนนกันอีกครั้งของพวกเราเองในส่วนของผู้ใช้แรงงานเราก็ยินดีที่จะพร้อมลงถนนกับพวกเราอีกถ้าเกิดพวกเราพร้อมนะคะวันนี้ดิฉันเองก็ไม่มีอะไรมากอยากจะฝากบอกว่าสิ่งที่คสช.ทำไว้นะคะชีวิตคนงานปัจจุบันยังลำบากยากเข็ญมากมายเราไม่สามารถรวมตัวได้เราคิดว่าในอนาคตนะคะเราคิดว่าเราอยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงและทุกคนต้องเข้ามามีส่วนร่วมให้นึกถึงว่าพี่น้องเรายังเรียนยังอยู่ในคุก บุ้งเพิ่งเสียชีวิต หลายคนที่ตายสูญหายไปยังไม่ได้รับความยุติธรรมขอบคุณมากค่ะ